สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู การตัดเหล็กนะฮะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเราก็ทำ ตัดเหล็กแบบจำนวนมากให้ขนาดมันเท่ากันนะฮะ แล้วก็ ให้ดูเลยแล้วกันว่าลักษณะ นะฮะ แล้วก็อันนี้เราตัดยาวประมาณ 30% นะฮะ แล้วก็ เราก็จะยึดไม้ตัวนี้นะฮะ มาดูตรงนี้นะฮะ ยึดไม้ กับตัวโครงนะฮะ แล้วด้านหน้านี้เราก็จะใช้ เป็น เหล็กฉากแบบรูนะฮะ โอเค เหล็กฉากแบบมีรูเราก็จะมายึดน็อตติดไว้นะฮะ ที่เราต้องการ นะฮะ ก็จะได้ นะฮะ ได้ขนาดที่เราต้องการนะฮะ ทำไมบางคนเขาก็จะยึดด้านนี้กันนะฮะ แต่ส่วนถ้าเรายึด หมายถึงว่าเรายึดด้านนี้ นะฮะ แล้วก็พอตัดเหล็กมาชนบางทีช่วงที่เหล็กเขาขาดนี้เขาก็ จะมีการดัดนะฮะ เราก็เลยว่าเรา ด้านหลังมันจะไม่ดัดเพราะเหล็กด้านนี้ที่เขาขาดออกไปก็จะหลุดไปนะฮะ เดี๋ยวลองตัดดูนะฮะ แล้วก็ นะฮะ นี่เราก็ตัดอันต่อไปได้เลยนะฮะ อันนี้จริงๆถ้าเราตัดจำนวนมากหรือว่าเรา ต้องการสั้นยาวเราก็สามารถจะปรับตัวยันตรงนี้ได้นะฮะ สั้นให้ยาวนะฮะ แล้วก็อันนี้สำหรับคนที่ต้องการตัดเหล็กเป็นจำนวนมากนะฮะ ไว้ดู เผื่อใช้ เป็นแนวทางนะฮะ อันนี้เราก็จะมี ช่างวาดรูปอยู่ด้วยนะฮะ ตรงนี้นะฮะช่างวาดรูปนะฮะ ก็หล่ออยู่นะฮะคนนี้นะฮะ วาดรูปแมวนะฮะ โอเค แมวสองสามตัวนะฮะ จะดูนะ นี่ นะ เดี๋ยวต่อไปอาจจะมีการสัมภาษณ์ช่างวาดรูป แต่วันนี้สงสัยจบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ